เรื่องย่อแก่นแก้ว EP.10 ศรัณปะทะกับลูกน้องของผู้ใหญ่เยี่ยม ก่อนจะถูกเล่นงานซ้ำจนศรัณได้รับบาดเจ็บ สมรจึงสั่งให้ลูกแก้วไปดูแล แต่ด้วยความแสบของลูกแก้วก็แกล้งศรัณสารพัด ซึ่งศรัณก็ใช้โอกาสที่ตัวเองบาดเจ็บ เป็นข้ออ้างให้ลูกแก้วทำนู่นทำนี่ให้ เพื่อจะได้ใกล้ชิดลูกแก้วมากขึ้น ด้านผู้ใหญ่เยี่ยมสั่งให้ลูกน้องตามสืบเรื่องคนที่เปิดเผยข้อมูลให้กับตำรวจ และพวกป่าไม้รู้เส้นทางลับในป่าของตน พร้อมจัดการปิดปากคนนั้นทันที ติดตามชมความสนุกในละครแก่นแก้วได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา สิบเก้านาฬิกาทางช่องสาม อย่าลืมกด สามสิบสาม
ฟังเรื่องย่อละครก่อนใครได้ที่ช่องเจ้าแม่ละครทาง YouTube และ Facebook เพียงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน